อ๋อมันต้องกดที่บอกดที่บอ อ๋อเอ้ยกล้องวงจรมันบินได้ทั่วแมปเลยนะ หุยมังกรทุกคน เอ้า เอาแล้วผมวันนี้ด่านใหม่เข้ามาแล้วกิจกรรม นี่ด่านใหม่ก็มังกรฟ้า อย่า ไม่ใช่ <laughs> เราจะไปเล่นด่านใหม่กันก็มาแก้ผมไป survey มาแล้วยังไม่มีใครอัปเดตเกมเลยนะต้องอัปเดตเกมก่อนนะถึงจะเล่นได้ก็ผมได้นัดกับ ครับผมไว้แล้วพี่ชินทักมา <laughs> อ๋อพี่มาเล่นกับผมไหมพี่ชินโอเคครับผมมาเดี๋ยวเข้าก่อนโอเคเราจะรีวิวด่านใหม่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโยนหัวห้องให้พี่เพชรนะ
ได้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 ขอบขอบใจมากขอบใจมากมันมันยังไม่มีใครอัปเดตเกมหรือเปล่า
อันนี้ ทาง
อุ้ยนี่พี่ชินปะครับ
มันมันยังไม่เปิดครับ
อ้าวมันยังไม่เปิดเหรอ
มันยังไม่เปิดให้เล่นเปิดแล้วนี่แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ใช่มันมันเปิดแล้วครับวันนี้วันที่ยี่สิบสอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมขอก่อนนะครับช่องผม
แต่ว่า
ช่องผมขอก่อนนะครับ
อ๋อยัง
<laughs> โอเคเรามาเริ่มกันนะทุกคนหมอวะ
มีใครเรียกหมอไหม
อุ้ยด่านมังกรเฮ้ยด่านก็จะประมาณนี้นะ โถงบรรพบุรุษโอ้มันมีอะไรที่เลื่อนด้วยเนี่ยด่านมังกรโว้ว เลื่อนยังไงอะ อุ้ยมันหมุนเองเฮ้ย อันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนนะทุกคน โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าปาดผมนะครับ
เฮ้ยมันหมุนเองอะพี่ดูดิห่วงจุ้ยเลยเหมือนห่วงจุ้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
มาครับเราจะไปรีวิวข้างบนกันนะครับ เฮ้ยมันเหมือนไอ
ลองปิดไฟไหมพี่ลองปิด
อ่าลองลองปิดไฟลองปิดไฟ
ใครใครใครเป็นตัวแฝงอ่ะลองลองลองปล่อยมังกรได้ไหมใครเป็นตัวแฝงอ่ะ
มันปล่อยมังกรได้ด้วยเหรอ กดอะไรได้มั่ง เฮ้ยหายตัว ตรงนี้หายตัว เองเองกดอะไรได้มั่งสีแดงเองกดอะไรหน่อยได้ไหม
เราเอาคนข้างนอกคนข้างนอกไม่เห็น
ใช่ใช่คนข้างนอกไม่เห็น
ไงคนข้างนอกไม่เห็นเราเราเข้าไป
ใช่ใช่เหมือนกิ้งก้าเลยไปเดี๋ยวกดตัวปุ่มเรียกสีแดงก่อน ตัวปุ่มอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ป่ะเออเนี่ยตัวปุ่มตัวปุ่มตรงนี้คือตัวปุ่มเอ้ยกองกองโอเคเดี๋ยวเราจะไปกดปฏิกรณ์กันนะอุ้ยด่านนี้มันล้ำนะเนี่ย
ไง
หุย ตุ่มเฮ้ยคลองแท้ เหมือนได้ยินเสียงไฟอะไรด้วยนะ อ่ามันจะซุ่มเกินนะทุกคน อุ้ยมังกรมังกรมาแล้ว อยู่ไหนวะ อ้าวมีศพมีศพ เฮ้ยทำไมเดินช้า อุ้ยมังกรทุกคน เอ้า ฮะ
อ้าวอะไรอ่ะ
มังกรฆ่าผมพี่มังกรฆ่าผม
ไม่ไม่สีแดงสีแดงโดนมังกรฆ่าหรือเปล่ามันเลยจบอ่ะ
เออเนี่ยโดนมังกรฆ่าสองตัวเนี่ยผมก็โดน
ใช่ไหม
เออแล้วตัวแฝงโดนมังกรฆ่าได้ไง <laughs> ผมว่าของเล่นมันเยอะนะด่านใหม่เนี่ย โอเครู้เรื่อง <laughs> มาผมผมเป็นเองแฝงตอนนี้ผมเป็นแฝงเองโอเคจะได้ง่ายหน่อยผมเป็นแฝงเอง
เป็น
เอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยหมุนน้ำอะไร
อยากโดนเซตหย่อครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นอะไรอ่ะขณะนี้บ่อน้ำพุร้อนอยู่ในโหมดรักษาอ้าว
มันฮิวหรือเปล่า
มันเป็นภารกิจอะพี่ตรงเนี้ย
มันฮิวหรือเปล่า
ลองโดดลงไปลองโดดลงไปสิ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายนะโดดไปเดี๋ยวตาย
บอกว่าทุกคนสามารถ
ตายหรือเปล่า
มันจะเป็นที่เดี๋ยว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 ผมเปลี่ยนน้ำไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำก่อนเปลี่ยนน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนน้ำแป๊บนึง
อ่ะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ ผมมุดท่อได้ด้วยดูดิเฮ้ย อ๋อท่อมุดประมาณนี้นะเท่ว่ะ
เปลี่ยนน้ำนี่มันเป็นฮิวอ่ะไม่รู้ว่าฮิวอะไร
อ๋ออันนี้
มันมันน่าจะเป็นห้องหมอผมว่าน่าจะเป็นหมออ่ะ
อ่ะ เออผมว่า น่าจะเป็นห้องพยาบาลนะอ่ะสีแดงผมปาสีแดงได้ไหม
พยาบาลอ่ะ
ใครแฝงพี่ใครแฝงใครแฝงใครแฝงพี่
ผมผมผมแฝงเองผมแฝงเองขอปาสีแดงนะ ตรงนี้เลยนะมันจะฟื้นไหม อ่ะ
มันไม่ชุบหรอกผมว่า
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวค่อยปาด
ลองปาดดูพี่ลองปาด
เอาปาดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นเลยเนี่ยปฏิกรณ์จุดพลุ
ผู้เล่นที่ล้มสามารถฟื้นคืนชีพได้โดยหมออ๋ออันนี้อันนี้เวลามันจะกันหมอชุบครับอันเนี้ย
นี่ไปแก้กันไปแก้กันไปแก้กันตามผมมาตามผมมา
อ๋ออันนี้อันนี้เมื่อกี้มันเป็นห้องพยาบาล
อุ้ยพี่เรือเรือเรือพี่เรือ อ่ะแก้หน่อยพี่คนละเอ้ยมังกรแก้ไงอ่ะ ยิงเหรอ ตายแล้วอ๋อจุดพลุจุดพลุ พี่มาช่วยแก้เร็ว
แล้วก็เอาไฟเอาไฟไปจุดอ่ะ
เออใช่ใช่ <laughs> มันมีกี่ฝั่งอ่ะพี่มีฝั่งเดียว
กำลัง
อ๋อมีฝั่งเดียว
มีมีฝั่งเดียวครับ
ตายไปแล้วมังกรตายไปแล้ว มีเป็นเรือ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไปข้างบนได้ปะได้นะ
เราลองลองปิดไฟก็ได้ครับ
หนึ่ง เอ้าทำลายยังไม่พร้อมอ่ะปิดไฟแล้ว อันนี้ปกตินะเดี๋ยวขอไปเปิดไฟนะ
อ่ะต้องไปด้านบน
เฮ้ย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  พี่ชินยากดขาเมือบนะผมขอร้อง อ่าโอ้อันนี้ก็ธรรมดานะจุดไฟธรรมดาสองข้างอ๋อ
ไม่ไม่ไม่กดครับ อ่ะจุดไฟ
จุดจุดข้างเดียวสองข้างมาได้เวลาปล่อยมังกรแล้ว
เฮ้ยแก้แก้ง่ายก็แหละแบบ
สองข้างครับมันต้องจุดสองข้าง
เดี๋ยวเรามาปล่อยมังกรกันไหมอุ้ยผมเห็นตัวพี่ด้วยพี่
มังกรจะออกจากตรงไหนมา
ผมเห็นตัวพี่นะอ๋อถ้าอยู่ข้างในเห็นด้วยกัน อ่ะตอนนี้ไม่เห็นละมาเดี๋ยวปล่อยมังกรนะ
ไม่เห็นมั้ง
เราจะเริ่มการปล่อยมังกรในตัวเมื่อกี้แล้ว เอานะ หนีนะระวังตายนะ อุ้ยเอ้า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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยหนีไป เอ้าเอ้าไอ้ห่านมังกร ระวังนะ แก้ไงอะเฮ้ยแก้ไงอะที่นี่อะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยกังฟูแพนด้า ตุ่มระเบิด
เรียบร้อยอันนี้ตายค่ะ
ตาย อะไรพี่แล้วแก้ไงเนี่ยมันแก้ไงเนี่ยโอ้โหมังกรโคตรเกรียนเลยมังกรโอเคทุกคนเราจะไปน้ำพุกันนะอ่าเขียวหมอ
มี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 ผมหมอผมหมอ
เอา
อ่าอ่าไป
สีเขียวเป็นหมอมามาปาดมาปาดผมมันตรงนี้
อ่าป้าป้าชมพูป้าชมพู
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอไปชุบยังเนี่ย
โอเคอ่ะพี่ไปชุบหน่อย อ่าอ๋ออันนี้อันนี้ห้องพยาบาลแค่นั้นป้าอีกครั้งได้ไหมป้าชมพูอีกครั้งได้ไหม
อันนี้ห้องพยาบาล
ป้าชมพูอีกครั้งได้ไหมแล้วปรับปรับสีน้ำเป็นสีม่วงลองปรับมาน้ำเป็นสีม่วงได้ไหม
เดี๋ยวมีหมออ่ะหมอหมออันนี้หรือเปล่า
สีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว
ลองลองเปลี่ยนสีลองเปลี่ยนสีก่อนแล้วก็ลองอันนี้ลองเปลี่ยนสีแล้วก็ชูผมจะได้ไหม
อ่ะปานหมอ ป้าป้าชมพูป้าชมพู
ห้าวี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 
โอเคคอยชุบก่อนอย่าพึ่งนะ ตายไหมเนี่ยเอาหายไปเลย อ้าว
ศพหายเลย
ลาก่อนครับพี่ชิน <laughs> เฮ้ยปรับน้ำคืนดิ <laughs> ปรับน้ำคืนก่อน อ้าวหายไปเลย
เฮ้ยศพหายเลยพี่
เอ้า
โอ้ยอย่างนี้สับปะเหร่อก็โกงอะดิ
โอ้อย่างนี้ลากมา
นั่นงั้นงั้นด่านนี้สับปะเหร่อโกงไงปรับ
ใช่เนื้อลากมาทิ้งลากมาทิ้งลากมาทิ้งได้เลยแต่ตอนนี้ตอนนี้อยากรู้อย่างเดียวคือเออถ้าถ้าเราจะหยุดมังกรได้ไงหยุดมังกรอ่ะใครมีวิธีไหม
ใช่ นั่นนะสิพี่
มึงเรียกมาเลยเหรอมังกรอยู่ไหนวะมังกรกำลังออกตามล่า มีศพอ่ะ มันแก้ยังไงได้อะมังกรมันมันจะแก้ยังไง ระวังนะเว้ย หรือว่าต้องมาตรงนี้ ไม่ได้นะ มังกร อ๋อต้องรู้ว่าต้องคอยให้หมดเฉยๆหมดก็แพ้ดิ อ๋อต้องคอยให้มังกรหมดอ๋อถ้าถ้าหนีได้ก็คือรอดอ๋อ โอเคอ๋ออ๋ออ๋อต้องคอยให้มังกรหมดไป ต้องคอยมันเอาลากลากไปในบ่อดิลากไปในบ่อเองลองลากไปในบ่อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปรับสีอย่าเพิ่งอ้าว โอเคหายไปแล้ว <laughs>
มังกรมังกรมันจะหาย
เออมันมันจะหายไปเองมังกรอ๋ออ่ะลองลองเรียกมังกรขึ้นมาเรียกมังกรขึ้นมาหน่อย อุ้ยดูดิโอ้โห อลังการอยู่เนี่ยเอฟเฟกต์อลังการอยู่เนี่ยเอาแก้แก้แก้ยิงมังกร จุดเลย โอเคอันนี้ก็แก้ธรรมดาทุกคน อุยแต่ไอ้มังกรนั้นโกงว่ะ ฆ่าคนได้เลยมังกรนั้น ไอ้แดงแดงเรียกมังกรออกมาได้ไหมเดี๋ยวเราไปสู้กับมังกรกันเองลองไปสู้กับมังกรหน่อยได้ไหมว่าจะชนะเปล่า ไอ้มังกรตัวเล็กอะมาดิอุ้ยนี่ไงเอาดิจัดการมันว้าวอ้าว ไม่ไหวนะสู้ไม่ไหวกินโอ้โหไม่ไหวกินไม่ได้ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
เห็นเห็นมุมขวาไหมเห็นเห็นมุมบนบนขวาไหมมันจะมีรูปรูปนกอยู่อ่ะ
อ๋อลานชายหาดเหรอ
มุมบนขวา
อ๋อ
โอเคพี่ปะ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 อุ้ยลงได้ปะอุ้ยลงได้ด้วย
น่าจะออกได้นะ
ได้
นี่คืออะไรครับ มีนกด้วยเนี่ยอ๋อนี่มันอ๋อมันต้องกดที่บอกดที่บอ อ๋อเอ้ยกล้องวงจรมันบินได้ทั่วแมปเลยนะ <laughs>
นกได้ครับมันเหมือนเป็นกล้องวงจรเคลื่อนที่อ่ะ
ใช่ใช่โอ้โห <laughs>
โคตรเท่ ว่ามันน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ
ไม่
คนละครั้งอ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่มันมีสองบอมันสองครั้งพี่มันมันมีสองบอกดได้สองครั้งพี่
ลองลองกดออกดู แต่แต่มันต้องเปลี่ยนกันใช้เอาเอามีมีคนคุมเหรอ
ใช่มันมีแค่สองตัวมันมีแค่สองตัว
มันบังคับได้พี่
มันมันบังคับได้แค่สองตัวไงบอไหนก็บอนั้นน่ะเฮ้ยทางนี้ก็ไปได้เนี่ย
โอเคครับอันนี้ไหมห้องแฮกเกอร์ไหม
ทางนี้ไปอะไรเนี่ย
ไปตรงนี้ไปได้ไหม
ใครทำเฟซได้ไหม
อันนี้มาอันนี้มามาทำอะไรเนี่ย
มันมีเฟซอยู่ อุ้ยมันมาโอ้โหมาจะนี่เลยเหรอวะโอ้โหไกลจัดแต่สวยนะผมชอบมากเลย
เดี๋ยวลองลองไปดูห้องแฮกเกอร์ห้องแฮกเกอร์มันอยู่ตรงเนี้ยผมว่าตรงนี้มันจุกได้นะห้องแฮกเกอร์อ่ะมันน่าจะขึ้นได้
อ่ะ
นี่ไงเนี่ยห้องแฮกเกอร์อะตรงนี้มันน่าจะขึ้นได้ขึ้นด้านบนน่าจะจุกได้ตรงเนี้ย
อ่าครับ ไม่ได้กดไม่ได้อ่ะฝากอนิเมะอ๋อตรงนี้
นี่นี่ตรงนี้มันจะมีแฮกเกอร์ตรงเนี้ย
อ่าแฮกเกอร์ตอนนี้อยู่กันโอ้โหกว้างอยู่นะทุกคน
ใช่ใช่ตรงนี้ แล้วด้านบนอันเนี้ยคือคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ไปชายหาดข้างล่างไหมมันมีชายหาดข้างล่างอยู่อ่ะจัดไปน้องชายอุ้ยลงน้ำได้ป่ะลงน้ำไม่ได้อู้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
พี่พี่ผมผมมีอะไรจะบอกพี่ถ้าทะเลยังมีคลื่นแต่ผมไม่มีใครนะ โหคว้างเหรอแม่มีคว้างมากไปไม่ได้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนเอาอบนวดเลยที่พี่ชินชอบไปอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ลองเลยมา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 ลองอันสุดท้ายกัน โอเคโหวตโหวตออก
ไปไหนกัน
เออผมว่าเราน่าจะลองครบทุกอย่างเลยนะตอนนี้ก็เหลือแค่การโหวตอ่ะการโหวตออกอ่ะเดี๋ยวโหวตผมไหมผมโหวตผมออกเออจะได้เห็นด้วยว่าโหวตออกโดนมังกรกินหรือเปล่าอ่าเป็นโจ๊ก
อ่าน่าจะปล่อยขึ้นน่าจะปล่อยขึ้นภูนะ
อ๋อปล่อยขึ้นพุอุ้ยเท่ว่ะอุ้ยกระจายเลย
โอ้พี่โจ๊ก
นึกว่าโดนมังกรกินอ๋อขอบคุณมากครับผม
ลงลงไปไวนะ
อ่ะได้ได้น้องไปกด dislike ช่องชินเปอร์เอ็กด้วยนะเดี๋ยวพี่ลงให้เลย
พี่ใจเย็นใจเย็น
<laughs> เอาแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับด่านใหม่ใครคิดว่าไงผมบอกเลยว่า มันนะเออส่วนตัวมันมีมังกรมีอะไรนะครับผมก็อัปเดตเกมแล้วมาเล่นกันได้นะครับผม แต่ก็ใหญ่นะด่านมันใหญ่นะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่ามีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะไว้เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.